จากแบบผู้หญิงไซส์ L เกือบจะเหยียบ XL นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือกลับมาใส่ไซส์ M ได้แต่งเสื้อผ้าง่ายจับอะไรมาใส่ก็ดูมั่นใจไปหมดอะค่ะ สวัสดีค่ะ ปิงค่ะ ตอนนี้ปิงก็อยู่ที่เอมาล่าคลินิกนะคะ ด้วยความที่แบบว่าปิงเป็นคนชอบทานอยู่แล้ว ทานแล้วมันมีความสุขเผลออีกทีนึงก็ไปไซส์ L แล้วอะค่ะ ไขมันก็จะเป็นชั้นๆขึ้นมา ใส่ชุดก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกกำลังกายมันก็ช่วงแรกๆก็ได้ผลนะคะ แต่พอหลังๆมันก็เริ่มขี้เกียจ มันก็ไม่ได้ผลละ แล้วก็เลยแบบเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องอยากมาดูดไขมัน ปิงอะเป็นคนซ่อนรูป คือพอเปิดออกมาคือแบบไขมันแบบมีเซลลูไลท์ขานี่คือเซลลูไลท์เต็มเลยค่ะ แล้วก็ท้องก็จะเป็นชั้นๆ คุณหมอก็เลยแนะนำให้ทำเจพลาสมาไปด้วย มันจะทำให้ผิวกระชับ ก็คือหลังจากดูดออกมาแล้วก็ทำให้ผิวกระชับ ไม่มีแบบย้วยหรือว่าไม่มีอะไรที่แบบรู้สึกว่าไม่โอเคอะค่ะ มันก็กระชับมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือด้วยความที่เป็นคนแบบทนความเจ็บไม่ได้ ขอสลบดีกว่า ให้คุณหมอจัดเต็มไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ ตอนแรกก็กลัวๆนะคะ แต่แบบพอได้คุยกับคุณหมอแล้วก็คือความมั่นใจมันก็มาเต็มร้อยเลยค่ะ คือใส่ชุดกระชับอะค่ะ ตลอด 24 ชั่วโมง คือถอดไม่ได้เลย ทำแผลก็จะมาทำที่คลินิก ให้คุณหมอดูแผลให้ทุกวัน สิ่งที่คุณหมอห้ามนะคะ ก็คือจะมีไม่ให้กินของหมักของดอง ไม่ให้กินรสชาติจัด ไม่ให้ดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือดีค่ะ ดีมาก จากแบบผู้หญิงไซส์ L เกือบจะเหยียบ XL นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือกลับมาใส่ไซส์ M ได้แต่งเสื้อผ้าง่าย ไปไหนเพื่อนก็ทักว่าผอมลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่จะมาดูดนะคะ ก็คือหาเสื้อผ้าตัวไหนใส่ก็คือไม่มั่นใจ ก่อนจะออกจากบ้านทีนึงแบบแต่งตัวเป็นชั่วโมงเกือบชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือแบบหยิบจับอะไรมาใส่ก็ดูมั่นใจไปหมดนะคะ ก็คือชิลมากค่ะตอนนี้ คือประทับใจทุกอย่างในเอมเมล่าเลยค่ะ คือเข้ามาครั้งแรกก็คือแบบคืออยากทำแล้วอะค่ะ คือแบบเห็นหน้าคุณหมอคือคุณหมอทำเลยได้ไหมคุณหมอก็บอกใจเย็นๆนะคะ คุณหมอก็จะแบบแนะนำคือพี่ๆเซลล์ทุกคนก็จะใจดีก็จะดูแลดีมาก จะตามตลอดพี่ปิงคะวันนี้มีนัดนะคะ แล้วคุณหมอก็จะแนะนำตลอดว่าหลังจากที่ดูดไปแล้ว คือต้องระมัดระวังในการทานนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะแนะนำเราตลอด ดูแลให้ตลอดว่าไม่ต้องกังวลว่าแผลเป็นจะไม่หายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือประทับใจทุกอย่างเลยค่ะ คือคลินิกก็สะอาดสะอ้านดูแบบสะอาดหูสะอาดตาค่ะ เข้ามาแล้วรู้สึกอบอุ่นนะคะ
อยากสวยอยากหุ่นดี ต้องที่เอมราคลินิกค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง YouTube Channel ของ Amara Clinic ด้วยนะครับ
และสามารถติดตามคลิปอื่นๆของ Amara Clinic ได้ตรงนี้เลยค่ะ